สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอในช่อง YouTube ช่องนี้โดยบังเอิญนะครับ ช่วงนี้ผมมีความรู้สึกว่า k3 ถุย เป็นอะไรกับคนที่เขาเห็นต่างมากไปหรือเปล่า เขาวิจารณ์พรรคเพื่อไทย เขาวิจารณ์นายก เขาวิจารณ์อดีตนายก เขาไม่ได้ให้ค่าคุณนะครับ แต่คุณกลับพยายามทำตัวเองให้ดูมีค่า มีแสง หาแสงให้ตัวเอง ทำให้คนอื่นเข้ามาด่า วันนี้จตุพรพรหมพันธ์ คือตัวอย่างที่ดีของคนที่รักและศรัทธาในองค์กรของนปช.เดิมใช่ไหมครับ แต่ว่าพอหลังจากนั้นมาเกิดอะไรขึ้นครับ ถูกเขี่ยออกจากวงครับ อันนี้หมายความว่าไงอ่ะ เจ้านายไม่เอาแล้วอ่ะ ติดคุกกี่ครั้งก็ไม่เคยมาเยี่ยม โดนคดีไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ วันนี้พอเขาเริ่มตาสว่างขึ้น เขาเริ่มมองเห็นอะไรที่ถูกต้องขึ้น เสื้อแดงเดิมก็ไปนั่งด่าเขา แล้วไอโครงการที่นายเคเอามานำเสนอในคลิปสั้น ที่เขียนว่ากองทุนหมู่บ้านละล้าน ความคิดตื้นๆของทักษิณคืออะไร ต้องการให้แต่ละหมู่บ้าน ไปคิดโครงการทำอาชีพหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ไปกู้ยืมเงินจากหมู่บ้าน จากนั้นพอมีกำไรก็เอาเงินไปคืน เพื่อให้คนรุ่นต่อๆไป ได้เอาเงินตรงนั้นไปใช้ต่อ ทานโทษครับท่าน วิธีคิดแบบควายๆแบบนี้ไม่มีใครเขาคิดกัน ผมก็ไม่เอาด้วย เพราะถามว่าถ้าเกิดหมู่บ้านเนี่ยมีแต่คนรวยกันทั้งหมดเนี่ย แล้วเงินกองทุนจะมีประโยชน์อะไรล่ะ มันก็เน่าสิครับ นี่มันคือการปล่อยกู้ในยุคอดีตนายกทักษิณ ท่านปล่อยกู้ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ผมไม่รู้ แต่หมู่บ้านแต่ละแห่งที่ปล่อยให้คนไปกู้ กลับไม่ได้เงินคืนเต็มเม็ดเต็มหน่วย ซวยก็คือเป็นหนี้เป็นสินกันทั้งสองฝ่าย ทั้งหมู่บ้านและผู้กู้ คนที่ไปกู้เงินกองทุนหมู่บ้านในยุคนั้น เมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว เอาเงินไปซื้อสินค้าเงินผ่อน เจ๋งไหมครับ ยุคคุณทักษิณ สินค้าเงินผ่อนเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมือง ผ่อนไอ้นู่นผ่อนไอ้นี่ผ่อนไอ้นั่น พอคุณทักษิณหมดอำนาจไม่มีปัญญาส่ง เรียบร้อยถูกยึดคืน เจ๊งกันระนาว เศรษฐกิจดีไงครับยุคคุณทักษิณน่ะ ทำราคายางขึ้นตั้งสองร้อยเนี่ย ผมจำได้ตอนนั้นผมยังวัยรุ่นอยู่เลย มีคนมาชวนให้ไปปลูกยาง ทุกวันนี้ผมอยากจะบอกเลยนะ ไอ้คนชวนน่ะ มันน่าจะกลั้นใจตายได้แล้วครับ เพราะราคายางสองร้อยเนี่ย เกิดขึ้นในยุคท่านทักษิณชินวัตร กะจะเอาใจคนใต้ว่างั้นเถอะ แล้วกะจะคุยโวโอ้อวดเขาไปทั่วว่า ข้านี่แหละเป็นคนทำราคายางสูงที่สุดในวัในประวัติศาสตร์ ขนาด นายกที่มาจากภาคใต้ยังทำไม่ได้ ครับ ท่านทักษิณเป็นการวางระเบิดเอาไว้ แต่มันไม่ได้ตูมตอนนั้นไง พอท่านถูกยึดอำนาจเนี่ย ต้นยางที่มัน งอกขึ้นจนกระทั่งโตทันกรีด มันทำคนรุ่นหลังเนี่ยเดือดร้อนกันไปหมด ราคายางที่อยู่ๆขึ้นสองร้อยก็ร่วงตุ๊บ จำได้ว่าคุณ ยิ่งลักษณ์ใช่ไหม น้ำยางลงไปเหลือเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงเก้าสิบบาทต่อกิโล มีคนใต้คนหนึ่งบอกว่าอยู่ไม่ได้แน่ เพราะราคายางมันตกต่ำเกินไป คนใต้ต้องกินหลากหลาย วันนี้คนใต้ที่กินหลากหลายคนนั้นยังอยู่ไหมผมไม่รู้นะ ไง ดีๆทั้งนั้นแหละครับ แล้ว ไอ้ที่เขาร้องเป็นเพลงอ่ะสมภารเซ้งโบสถ์อ่ะ ยังไงอ่ะ ฮะ ขายตึก ของตัวเองให้กับประเทศอื่น พร้อมข้อมูล ลับของประเทศตัวเอง มันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับ งงนะครับนี่ แล้วก็น้องสาวของคุณทักษิณชินวัตรใช่ไหมคุณนายยิ่งลักษณ์ ก็ไปทำเอานายทุนเดือดร้อนอีกคือ ไป ทำโครงการ ประกันราคาข้าว ตันละหมื่นห้า ทำเอาชาวนาเสียนิสัยอีก เพราะแทนที่ว่าปีนึงปลูกข้าวไม่กี่ครั้งเนี่ย ก็กลับมาปลูกเพิ่ม <coughs> เพียงเพื่อหวังอยากจะได้เงินหมื่นห้า แต่รัฐบาลเองไม่ได้เตรียมเงินสดเอาไว้เยอะแยะ ก็เจ๊งกันละนาวสิครับ สุดท้ายก็ไม่มีปัญญาจ่ายคืนชาวบ้าน และในตอนปีห้าเจ็ดที่ลุงกำนันกับทีมงานได้ ไประดมทุนเพื่อจะเอาเงินไปคืนชาวนาเนี่ย สุดท้ายโดนยึด จากคณะรัฐประหาร วันนี้มีหลายคนออกมาบอกว่า <coughs> อยากให้คณะรัฐประหารออกมา คนที่ได้ยินอย่างนี้นะครับ ก็คงจะคิดว่ามันเป็นฝ่ายเป่านกหวีดเดิม ฝ่ายตรงข้ามกับพรรคเดิม ก็คือพรรคเพื่อไทย แต่ถามว่าคุณไม่คิดบ้างหรือว่าคนที่อยากจะมีการออกมาปฏิวัติเนี่ย อาจจะอยู่ในกลุ่มที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยมาก่อนก็ได้ และเคยสงสารพรรคเพื่อไทย แต่วันนี้ความน่าสงสารของพรรคเพื่อไทยมันหายไปหมดแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะการจับมือกับ พรรคของทหารสองพรรค ทั้งรวมไทยรักษาชาติ และก็พรรคพลังประชารัฐ รวมไปถึงสิ่งที่คนเขารับไม่ได้คือจับมือกับ ศัตรูคู่อาฆาตตลอดกาลอย่างประชาธิปัตย์ แล้วอ้างว่าเป็นการสลายความขัดแย้ง จริงๆนั่นคือการสร้างความขัดแย้งตัวใหม่ และเป็นการสร้าง สร้างภาพให้ตัวเองดูดี เพราะรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจ ภาคสอง ไม่ได้อยากให้คนไทยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แต่ตัวเองอยากจะอยู่อย่างสบายๆมากกว่า วันนี้ แก้ปัญหาของเรื่อง ไทยกัมพูชา แบบงงๆ ยอมที่จะไปเจรจากับเขา ในขณะที่ตัวเอง ไม่ควรทำ แต่ก็ไปทำนะครับ อืม นี่ตกลงเรามีนายกเอาไว้หลอกชาวบ้าน ว่าเรา อืม ใช้คำพูดว่าไงเดีย มีนายกเป็นตัวตลกของประเทศไทยแล้วกัน วันนี้เห็นสภาพของประเทศไทยแล้วก็รู้แล้วว่าต่อไปก็ลำบาก นายกเล่นเข้าแผนของฮุนเซนทันทีทันใดเลยครับ ฮุนเซนก็อยากได้อะไรก็ให้เขาไปเถอะครับ ส่วนคนไทยเราก็ นะ งี่เง่ากันต่อไป ผมก็ไม่รู้จะสงสารใครดี จะสงสารตัวเองดีหรือสงสารนายกดีก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่มาอยู่ในยุคสมัยที่ นายก พูดในสภาเขาบอกว่าไง ตอบคำถามไม่ได้เลยสักข้อ แต่ใน k3 ถุยก็บอก ยังไงอีกเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่านายกไม่ฟังใคร k3 ถุยก็คุยว่าอ๋อนายกเขาก็ฟังพ่อแม่เขาสิครับ ใช่ผมไม่เถียง k3 ถุยพูดถูก เพราะถ้านายกไม่ฟังพ่อฟังแม่เนี่ย ก็จะโกงประเทศชาติบ้านเมืองนี้ต่อไปไม่ไหวไม่ได้แน่นอน แล้ววันนี้ ถ้าไปขอร้องให้นายกยุบสภาลาออก คำตอบนายกคืออะไร มันไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องยุบสภาลาออกนะคะ จึงไม่เห็นความจำเป็นต้องยุบสภา เพราะอะไรครับถึงไม่ยอมยุบสภา เพราะตัวแปรสำคัญของกระดานหมากนี้ ไม่ใช่ประชาธิปัตย์หรือพรรคอื่น พรรคลุงตู่ก็ไม่เกี่ยวข้องแล้วครับ เพราะกระดานหมากนี้ตัวแปรสำคัญคือ พรรคประชาชน หรือพรรคก้าวไกลเดิมพรรคอนาคตใหม่เดิม นั่นคือตัวแปร ที่ทำให้รัฐบาลชุดนี้ไม่ยอมลาออก ใครล่ะครับจะลาออกเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามได้เป็นรัฐบาล แล้วเกิดว่าในอนาคต ลาออก จากการเป็นนายก เรื่องที่จะตามหลังมา ยาวนะครับ ยาวยังไง ตัวเองเนี่ยจะซวยไปด้วย พอไปลาออกปุ๊บ เกิดว่าคนเกลียดแล้วไม่ใส่คะแนนให้ในในคูหาเลือกตั้ง ไอ้ลูกคู่อย่างนายเคเนี่ยจะทำหน้ายังไงล่ะครับ ประชาชนเริ่มไม่เลือกและพรรคเพื่อไทย งามไส้ทีครับทีนี้ <laughs> ทุกวันนี้ก็ลำบากเนาะ เวลานั่งดูข่าวของพรรค เพื่อไทยเนี่ยเหมือนดูตลกคาเฟ่อะ เหมือนนายกไทยอ่ะมีนามสกุลใหม่ว่าเชิญยิ้มนะครับ จากการที่เราเรียกอะไรนะ เอ่อจตุพรลิ้มทองกุลใช่ไหม เราก็ต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นตระกูลเชิญยิ้มเลยครับ พาคนตลก ไปตลอด อืม มันเป็นไปได้อย่างไรครับ ที่เรามีนายกที่ไม่รู้จักคิด ทำอะไรโดยไม่ได้สนใจประเทศชาติจะพัง ก็อย่างที่กบมโนพูดไว้ใน ติ๊กต็อก นะครับผมไปดูมา กบมโนบอกว่า นายก จะไปเจรจากับกัมพูชาทำไม ความหมายตรงนี้คืออะไร คือเราได้เปรียบทุกอย่างแต่ก็ดันไปเจรจา พอเจรจาเสร็จแล้วคนที่ได้เปรียบคือใครคนที่เสียเปรียบคือใคร คิดสิครับ คิดให้ได้ อืม พอคิดไม่ได้เนี่ย มันก็จะเกิดปัญหานี่แหละครับ ที่ตามมาเยอะแยะมากมายวุ่นวายไปหมด คนเป็นระดับนายกรัฐมนตรีแต่แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ อยู่ต่อก็ลำบาก ลาออกก็ไม่ยอม จะหน้าด้านนี่ถึง ปีปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถ้าจะทำก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณจะทำก็ไม่เป็นไรครับ ไม่มีใครว่า เนาะ อุ้ย พอดี เกิดอารมณ์อยากจะกินกาแฟเล็กน้อยครับ อืม ทั้งๆที่เราก็มีโรคประจำตัวอยู่เนาะ แต่ก็อยากกินกาแฟ เหตุของความอยากกินกาแฟ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะ ยังไงดีอะ มันจะอัดวิดีโอต่อไม่ค่อยสนุก นะครับ ที่ผมมาทำเรื่องนี้ ที่ผมมานั่งอัดวิดีโอเรื่องการเมืองเนี่ย เพราะผมเองก็เห็นต่างจากพรรคเพื่อไทยเยอะนะครับ อย่างตอนนี้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทก็ยังแจกไม่ได้ ก่อนหน้านี้ผมเคยโพสต์ลงใน วิดีโอสั้นคลิปสั้นนะครับ คลิปช็อตของ YouTube นี่แหละ เคยโพสต์เอาไว้ว่า ยังไงก็ตามแต่ ผมจะไม่ขอรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท แต่เชื่อไหมครับ คนที่รักพรรคเพื่อไทยทั้งหลายทั้งแหล่ ก็สวนกลับมาทันควันเลย เหมือนยุคสมัยลุงตู่เป๊ะ ไม่อยากได้ก็หุบปาก ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอา ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องรับ ให้เขาแจกมาเถอะ ยังไงก็จะเอาให้ได้ ประเทศชาติเสียหายไม่สนใจก็จะเอา อะไรประมาณนั้น จนกระทั่งนายกแจกไม่ได้จริงๆ กลับลำครับ แจกเป็นเงินสดให้สามกลุ่ม ผู้พิการ ผู้ถือบัตรประชารัฐ ซึ่งผมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย และก็ผู้สูงอายุ ผู้พิการกับผู้สูงอายุเนี่ยคงไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบปกติอยู่แล้ว แต่ผมขอพูดถึงกลุ่มผู้ถือบัตรประชารัฐ คือคนจนน่ะง่ายๆเลย ได้เงินเพราะลุงตู่แท้ๆเลยครับเรื่องนี้ ทำไมถึงบอกว่าได้เงินเพราะลุงตู่ ก็ลุงตู่เป็นคนทำบัตรประชารัฐให้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า คนก็ด้อยค่ากันโอ้เยอะแยะเต็มไปหมด ปีห้าเก้าเนี่ย ผมได้รับเงินสดจำนวน สามพัน บาท เข้าบัญชี บางคน ไม่มี อ่าเท่ากับ บางคนที่คือมีรายได้มากกว่าผมอ่ะเขาก็จะรับ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นคือการช่วยครั้งแรกในปีแรก คนก็ไปลงทะเบียนน้อยไงครับเพราะไม่รู้ว่าเขาจะให้จริงหรือเปล่าเขาจะช่วยไหม ในปีถัดมา สองพันห้าร้อยหกสิบ คำถามที่ท้าทายกับคนก็คือว่าปีนี้จะไปลงทะเบียนหรือไม่ ซึ่งตอนนั้นผมยังจำ จำภาพได้เลยว่า เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ไปลงทะเบียนเมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่ง เหลือเวลาอีก เนี่ย ปีนี้ปีสุดท้ายปีหน้าเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีหน้าที่จะถึงเนี่ย ครบรอบสิบปีของการทำบัตรประชารัฐ ผลปรากฏว่าก็มีคนไปโกงเขาอะ เป็นทั้งคนจนไม่จริงเป็นทั้งคนที่อะไรอะ คือส่วนใหญ่อะคนจนไม่จริงอะ ไปขอรับบัตรประชารัฐ เพียงเพื่อตัวเองอะจะได้ไม่ต้องจ่าย ในบางรายการ เอ่อเมื่อก่อนค่าโดยสารเนี่ยเขาให้ห้าร้อยบาท นะครับ แยกเป็นประเภทคือ รถไฟกับรถทัวร์ ซึ่งรถทัวร์เมื่อก่อนที่จะรับ บัตรประชารัฐ ก็คือรถทัวร์ สายกรุงเทพ โดยตรงครับที่เป็นรถของบขส.เพราะว่ารถสายอื่นเขาไม่รับ แต่ก็ใช้บริการกันมา นานพอสมควรเนาะไอ้บัตรประชารัฐเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ครับ แปดเก้า ปีแล้วครับ ถึงแม้ปัจจุบันจะเป็นเป็นบัตรประชาชนแล้วก็ตาม แปดเก้า ปีครับ หมายความว่าไงครับ แปดเก้า ปีเนี่ย มันก็หมายความว่า ลุงตู่ได้ทำการสร้างบัตรประชารัฐขึ้นมาแล้ว แต่แทนที่ว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันจะฉลาดขึ้น กลับไม่ฉลาด ไม่รู้จักมาเอามันมาต่อยอด ทำให้วันนี้ ผมก็อดจะขำไม่ได้นะครับว่า ผมได้บัตรประชารัฐเพราะลุงตู่ อ่าไม่ใช่ไม่เออถูกต้องถูกต้อง ผมได้บัตรประชารัฐเพราะลุงตู่และผมได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทในรัฐบาลแพทองธารชินวัตร ก็ได้จาก บัตรลุงตู่ พูดมาถึงตรงนี้ใครไม่พอใจใครไม่เห็นด้วยอะไรไงก็ คอมเมนต์ได้เลยครับ ผมจะรออ่านผมไม่ปิดกั้นคอมเมนต์ด้วย <coughs> ถามว่าทำไมถึงไม่ปิดกั้นคอมเมนต์ การปิดกั้นคอมเมนต์ก็เท่ากับว่าผมเองก็ เหมือนกับคนที่สู้ไม่จริงอ่ะ แต่ทีนี้ผมไม่ปิดกั้นนะครับใครจะคอมเมนต์อะไรก็ตามสบายตามสะดวกเนาะ อย่างน้อยนะครับ คนเรามันต้องมีความคิด แล้วก็มันก็ต้องรู้รู้สึกว่าเออเนาะ การแจกเงินของรัฐบาลชุดนี้ แจกได้ล่าช้าแล้วก็กว่าจะได้เงินก็นานพอสมควร นี่กันยายนจะครบรอบปีและยังไม่เห็นว่านายกจะแจกกลุ่มไหนเพิ่มเติมได้เลยครับ คนที่ลงทะเบียนแล้วก็ยังคงตั้งคำถามเหมือนเดิมว่า แล้วนายกเอาข้อมูลไปแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะแจกเงินให้สักที ตอนนี้ไม่เห็นมีการแจกเงินเกิดขึ้นครับ เป็นเรื่องจริงที่น่าเบื่อนะ ผมออกมาพูดตรงนี้หลายๆเรื่องรวมกันเลยแล้วกัน เพื่ออะไร เพื่อจะเตือนสติคนดูคลิปผมด้วยว่า อย่าไว้ใจอะไรพรรคเพื่อไทยให้มาก แล้วก็ใน k3 ถุยนะครับถ้าได้ดูคลิปผม ผมเองอ่ะไม่มีปริญญาเหมือนคุณหรอก แต่ผมมีความฉลาดมากกว่าคุณ ผมดูการตอบคำถามของคุณแล้วก็ เหมือนกับเด็กเล่นอมมืออ่ะ ที่เขาบอกว่านายกไม่ฟังใคร ในสภา เขาไม่ได้บอกว่านายกอ่ะเขา เขาเชื่อฟังใคร ทีนี้ นายเคก็บอกว่าพ่อนายก แพทองธารชินวัตร จะเป็นคนเทรนนายกอะไรประมาณนั้น คุณแม่ก็น่าจะด้วย พูดยังไงดีอ่ะ ก็สงสารนะครับ สงสารนายเคสงสารทีมงานที่ยังรัก พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเดิม อยู่ ผมจะลำดับความต่อยังไงให้ถูกเนี่ยมันคงไปต่อไม่ถูกนะครับ ขออนุญาต ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่านึกไม่ออกแล้วจริงๆแล้วก็ต้อง กราบขออภัยพี่น้องชาวไทยที่ยังสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและไม่พอใจในคำวิจารณ์ของผมนะครับ พรรคการเมืองหนึ่งถ้าวิจารณ์ไม่ได้ก็ไร้ประโยชน์ พรรคการเมืองหนึ่ง ถ้าไปต่อไม่ได้ก็ไร้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้เรื่องราวที่ผมพูดนี่ จบลงประมาณนี้นะครับ โอ้ยรู้สึกเพลียแล้วครับโอเค อ่ะ ผมว่าจะไปต่อไปต่อไม่ถูกเลย อืม เอาเป็นว่า ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมคงจะ ไปต่อไม่ถูกแล้วนึกนึกหัวข้อที่จะพูดต่อไม่ถูกด้วย ก็มาพูดประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อยากจะฝากไปถึงคุณ k3 ถุยแหละถ้ามีโอกาสได้เจอกันทางโทรทัศน์นะ ผมก็มีเรื่องอยากจะถามคุณว่า ในขณะที่มือถือกำลังมาแทนที่โทรทัศน์ ทำไมคุณไม่ด่ามือถือครับ ทำไมคุณไม่ด่า YouTube ครับ ทำไมคุณไม่ด่า Facebook ครับ ด่ามือถือ YouTube Facebook TikTok Instagram ไลน์ อะไรพวกนี้จะดีกว่านะครับ โอเค ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอ ประมาณนี้เนาะ ของจริงมาแล้วทำท่าเพลีย ผมคงไม่ต่อเรื่องนะครับอ่าคุยกับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าอยากจะสนับสนุนช่อง YouTube ช่องนี้นะครับให้ไปต่อ เพราะจริงๆผมยังมีเรื่องศาสนาอีกด้วยที่ผมยังไม่ได้คุยแต่วันนี้ขอมาจัดเรื่องนี้ก่อนนะครับ เอ่อ ผมอยากผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ตรงท้ายคลิปวิดีโอสิ ก่อนจะให้หมายเลขบัญชีธนาคาร ไหนๆก็ดูกันมายาวขนาดนี้แล้วยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ ใครก็ได้คุณเคด้วยก็ได้คุณเคด้วยได้ยิ่งดีใหญ่ ถามว่ารัฐบาล ของประเทศไทยเนี่ย ไปเจรจาอะไรกับประเทศกัมพูชา ทำไมเราต้องลดตัวขนาดนั้น ไปเจรจาเพื่อใครเพื่ออะไร แล้วเราเจรจาเสร็จแล้ว เราได้อะไรไป วันนี้ เราจะเจรจาไปทำไม ว่าไหมครับ ผมก็เลยถามง่ายๆสั้นๆว่า คุณรู้หรือเปล่า คุณรู้หรือเปล่าว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ย แล้วก็นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย จะไปเจรจา กับกัมพูชาทำไมเพื่ออะไร ตอบได้ไหมครับ ถ้าตอบได้ ผมจะไปรออ่านคอมเมนต์ นะครับผมอาจจะพูดอะไรแบบว่ามันยาวไปนิดนึง เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าอาการ เพลียพอสมควรนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะมาคุยกับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ ท้ายวิดีโอของ ตรงนี้แล้วนะครับ อยากบอกเพื่อนๆว่าหมายเลขบัญชีธนาคารเดิมเลย ธนาคารทหารไทยธนชาติ สาขาหาดใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาติ สาขาหาดใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีไม่มีบัญชีอื่นใดทั้งสิ้นครับ อย่าลืมนะครับ มีใครมากระซิบข้างหูคุณว่า เจ้าของช่อง YouTube ช่องนี้ได้เปลี่ยนหมายเลขบัญชีแล้ว ถามเขาหน่อย ว่าที่เปลี่ยนไปอ่ะ ธนาคารอะไร ชื่ออะไร อ่า ผมก็จะได้รู้ด้วย ถ้าเกิดสมมติว่ามิจฉาชีพบอกว่า ธนาคารชื่อจุดๆๆแล้วเลขบัญชีจุดๆแต่ชื่อคนรับไม่ได้ชื่อเดียวกับผมคือยุทธการหงส์ภักดี แสดงว่าเป็นบัญชีที่ ไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาบอกว่า อย่าไปโอนให้ใครเขาล่ะ เพราะคุณจะเสียเงินโดยใช่เหตุ โดยเปล่าประโยชน์ เอาโอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ผมดูท่าทางจะไม่ค่อย work แล้ว ตาก็จะปิดแล้วด้วย ขี้เกียจอยู่ยาวแล้วครับ ก็ต้องกราบขออภัยนะ ถ้าผมพูดอะไรไม่ค่อยถูกปาก ถูกใจใคร แต่อย่าลืมนะครับ เรื่องของนายกแพทองธารเนี่ย สนุกอีกเยอะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรจะแชร์ใต้คลิปก็ตามสบายนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ เท่านี้นะครับ ลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ